สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะก็จะเป็นประเภทแผนผังความคิด ชนิดที่2นะคะก็คือแผนผังความคิดแบบเปรียบเทียบค่ะ ซึ่งแผนผังความคิดชนิดนี้นะคะก็เหมาะสำหรับการแสดงข้อมูลที่มีการเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนและแตกต่างกันนะคะโดยใช้วงกลมแทนแต่ละสิ่ง นี่นะคะจากตัวอย่างที่ครูยกมานะคะแผนผังชนิดนี้ก็จะมีลักษณะเป็นวงกลม แทนแต่ละสิ่งนะคะซึ่งส่วนที่ทับกันนะคะก็คือตรงที่เป็นคอควายเนี่ยที่มันทับกันอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนที่เหมือนกันนะคะส่วนที่ไม่ทับกันก็จะเป็นส่วนที่มันแตกต่างกัน อย่างเช่นนะคะตัวอย่างที่คุณครูยกมานะคะก็เป็นการเปรียบเทียบการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง โดยวิเคราะห์ภาคกลางและภาคใต้นะคะ เราก็จะวาดวงกลมสองวงค่ะให้มันมี การทับกันอยู่นะคะในส่วนนี้นะคะที่มันทับกันเราจะเขียนสิ่งที่เหมือนกันค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ของภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ที่เหมือนกันนะคะก็คือเป็นการแสดงที่มีความสนุกสนานสะท้อนลักษณะของคนในท้องถิ่น ส่วนที่มันแตกต่างกันนะคะเราก็จะเขียน นะคะอย่างเช่นภาคกลางนะคะการแสดงนาฏศิลป์ชุดรำเถิดเทิงนะคะ ลักษณะเด่นของการแสดงมีการร่ายรำที่สนุกสนานมีจังหวะคึกคักเร้าใจสะท้อนถึงวัฒนธรรมการที่คนภาคกลางมีความสนุกสนานมีชีวิตเรียบง่ายนะคะภาคใต้ เป็นการแสดงนาฏศิลป์ชุดระบำตะลิกิปัตนะคะ ลักษณะเด่นของการแสดงนะคะก็เป็นการแสดงที่มีจังหวะสนุกสนานมีท่าร่ายรำที่สวยงามและมีพัดเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้การแสดงสมบูรณ์ สะท้อนถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นที่รักกัน มีความหนักแน่น นะคะนี่คือตัวอย่างในการเขียนความเหมือนและความแตกต่าง นะคะของแผนผังความคิดแบบเปรียบเทียบ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ คุณครูจะมี ข้อความมาให้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดแบบเปรียบเทียบเพื่อแสดงความเหมือนและความแตกต่างของการปิ้งและการย่างค่ะ เราก็จะมาวาดแผนผังกันเลยนะคะที่ มันทับซ้อนกันอยู่เดี๋ยวคุณครูเติมเข้าไปนะคะให้มันทับซ้อนกัน ข้อความนะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่สงสัยกันมานานว่าการปิ้งและการย่างแตกต่างกันอย่างไรแม้โดยรวมทั้งสองคำนี้จะมีความหมายถึง วิธีการปรุงอาหารโดยนำไปวางไว้เหนือไฟ แต่มีรายละเอียดแตกต่างกันโดยการปิ้งเป็นวิธีที่ใช้กับของแห้งหรือของที่ผ่านการทำให้สุกมาแล้วจึงใช้เวลาน้อยกว่าการย่างเช่นข้าวเหนียวปิ้งไข่ปิ้งปลาหมึกแห้งบดตามรถเข็นส่วนการย่างเป็นวิธีการที่ใช้กับของสดเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่จึงต้องใช้เวลานานกว่าจึงจะสุกจนถึงเนื้อใน แต่เมื่อสุกแล้วยังคงความนุ่มชุ่มฉ่ำตามความหมายที่ราชบัณฑิตยสถานบัณฑิตไว้ แต่ อาหารบางอย่างก็เรียกสลับกันจนชินหูอย่างหมูปิ้งอันที่จริงควรเรียกว่าหมูย่าง เมื่อเราอ่านข้อความเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเราก็มาเขียน แผนผังความคิดเปรียบเทียบกันเลยนะคะโดยในส่วนสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะให้เป็นการปิ้งนะคะ ในส่วนสีเขียวเราจะเขียนเป็นการปิ้ง นะคะเขียนไว้ในวงกลมก็ได้นะคะหรือจะเขียนข้างนอกก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูวาดวงกลมใหม่ เราจะเขียนไว้ในวงกลมเลยนะคะว่าคืออะไร การปิ้ง ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นการย่างนะคะ ส่วนที่เหมือนกัน นะคะเขาบอกว่าอะไรนะคะส่วนที่เหมือนกันจะอยู่ในส่วนที่มันทับกันอยู่ เขาบอกว่านี่ไง แม้โดยรวมนะคะสองคำนี้จะมีความหมายถึงว่าเป็นวิธีการปรุงอาหารโดยนำไปวางไว้เหนือไฟนะคะนี่คือส่วนที่ เหมือนกัน นะคะเหมือนกันนะคะ ต่อมาส่วนที่แตกต่างกันนี่นะคะมีรายละเอียดแตกต่างกันโดยอะไรคะโดยการปิ้ง เป็นวิธีใช้กับของแห้ง นะคะหรือผ่านการทำให้สุกมาแล้ว แต่ใช้เวลาน้อยกว่า การย่าง นะคะ แล้วก็มีการยกตัวอย่างว่ามีข้าวเหนียวปิ้งไข่ปิ้งปลาหมึกบดตามรถเข็นนะคะต่อมาการย่างค่ะการย่างก็จะอยู่ตรงนี้นะคะตรงข้ามกันยังไงต่างกันยังไงนะคะก็คือเป็นวิธีการใช้กับของสด นะคะเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่ต่างๆนะคะ เนื่องจากมันเป็นของสดก็เลยต้องใช้เวลานานกว่า นะคะจึงจะสุกถึงเนื้อใน จากนั้นเราก็นำมาเขียนค่ะใน แผนผังความคิดการแบบเปรียบเทียบของเรานะคะ เหมือนกันก็คือ วิธีการปรุง อาหาร โดย นำไปวาง ไว้เหนือไฟ เราอาจจะเขียนไว้ก็ได้นะคะว่าส่วนนี้คือส่วนที่เหมือนกัน จะได้ไม่ลืม นะคะ ต่อมาการปิ้ง ยังไงคะการปิ้งก็คือ ใช้กับของแห้ง แล้วก็ ใช้เวลาน้อยกว่าการย่าง ต่อมาการย่างค่ะการย่างเป็นวิธีใช้กับของสดเห็นไหมคะถ้าเราวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าหรือขีดเส้นใต้แล้วเนี่ยค่อยกลับมาเขียนมันก็จะสะดวกกว่านะคะ ใช้กับของสด และ ต้องใช้เวลานานกว่า จึงจะสุกจนถึงเนื้อใน เรียบร้อยนะคะเห็นไหมนะคะแผนผังความคิดแบบเปรียบเทียบเนี่ยง่ายนิดเดียวนะคะนักเรียนลองฝึกทำกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ